หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
โอเคครับทุกคน วันนี้พ่อแบงค์จะพาไปกินขนมบนรถกระบะดีไหม ใครอยากไปมั่งขึ้นรถเลยครับ ไป
ไปด้วยแจมด้วย
ไปขึ้นรถเลยครับ
เฮ้ยแล้วนี่คือป้ายอะไรอ่ะ
ไหนพี่เบส เฮ้ย รถคันนี้เป็นรถที่มีป้ายอะไรนะแปะอยู่ด้วย เราขึ้นไปดูกันเลยไหมครับ
ไป
ไปขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับ
พ่อ
ขึ้นไปดูซิว่ามันมีป้ายอะไรแปะทุกคนเราขึ้นมาที่รถคันนี้ครับ
เฮ้ย
เราก็เจอป้ายขนมนะครับ เป็นขนมเฟรนช์ฟราย
ถ้าถ้าเรากินขนมนี้เราจะไปโผล่ตรงนี้หรือเปล่า
เออ หรือว่ารถคันนี้เนี่ยจะพาเราไปที่สนามเด็กเล่นหรือเปล่า
เอ้ยหรือว่าเขาเขาจะพาเราขับรถแล้วก็แจกขนมอันนี้
เอ้ย มันแปลกๆนะรถคันนี้ งั้นเดี๋ยวเราลองนับหนึ่งสองสามแล้วปิ๊งกันเลยนะ พร้อมไหมครับ มาหนึ่ง
ต่อ
สองสาม
ปิ้งว้า
โอ้ เฮ้ยทุกคน เราเจอกับขนม fruit gummy เฟรนช์ฟรายตาแฮปปี้สแน็คโอ้ หุยเรามาชิมกันเลยดีกว่า
แจกกันเลยดีกว่า
เอาครับ เอาครับ โอ้โห หุยทุกคน มันเหมือนเฟรนช์ฟรายของจริงเลยนะไบร์ท โอ้ลองชิมเลยครับ อือหือ
หืมแท่งยาว
ใช่ เป็นยังไงบ้างครับ
อร่อย
ว้าวสีเหลืองมันแท่งเป็นไฟ
อืม น่ากิน น่าอร่อย
แถมมีเกล็ด
ข้าวปั้นล่ะข้าวปั้น
อร่อยจังเลย
โอ้อยากกินอีกไหมครับ
แถมมีเกล็ดน้ำตาลอยู่ข้างนอกด้วย
ใช่ใช่ มันเป็นขนมเฟรนช์ฟรายที่โรยด้วยเกล็ดขนมตาล
ว้า
อร่อยเคี้ยวสนุก
โอ้ทุกคน ทุกคนครับ เดี๋ยวก่อนนะ พ่อแบงค์เห็นอะไรอ่ะ ตรงนู้นน่ะ ทุกคนลองยืนดูสิ มีคุณลุงที่ไหนอ่ะ เดินมาแล้วอ่ะ
เฮ้ยใครอ่ะ
ใช่ คุณลุงมาจากไหน หรือว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เขาจะเข้ารถแล้วอ่ะ เฮ้ยทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเร็วหลบหลบหลบหมอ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 บอยู่เฉยอยู่เฉย
คุณลุงก็จะพาเราไปไหนอะ
เฮ้ยเฮ้ยทุกคน คุณลุงขับสตาร์ทรถแล้วว่า แต่เราดูตรงนั้นสิทุกคน รถคันนี้อาจจะพาเราไปที่สนามเด็กเล่นนะ ใช่ไหมครับเนี่ย เนาะตอนนี้นะครับรถรถกำลังขยับแล้วว่า เด็กๆขับบ้านครับ
บ๊ายบายบอสด้วย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บอสบ๊ายบาย เดี๋ยวบอสตามมานะ ไปเร็วไปแล้วครับ ตอนนี้รถออกแล้วครับ
เฮ้ยมีคนตามมาด้วยเขาจะทำอะไรเราเปล่า
เฮ้ยทุกคนมีคนตามเรามาด้วย น้องบอสตามเรามาแล้วเฮ้ยทุกคน
โหทุกคนอันนี้หา
อุ้ยทุกคน เรามาถึงแล้วครับ นี่โรงเรียนบากาซัน ตอนนี้นะครับ เรากำลังจะขับเข้าไป ในนี้น่าจะมีสนามเด็กเล่นอยู่ ว้าวว้าว
อันนี้เอ้ยว่าแต่อันนี้ซื้อได้ที่ไหนครับมันอร่อยมาก
ขนมอันนี้เหรอครับเป็นขนมเฟรนช์ฟราย Monster นะครับสามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นราคาสิบบาทเองพี่เบส นี่นี่บอสมาแล้วบอสบอสบอสเอาเร็วแจกบอสเร็วแจกบอสแจกบอสเร็วแจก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 ถุงเลยแจกถุงเลยโอเคโอเค bye bye เบสครับอันนี้เป็นโรงเรียนพี่เบสใช่ไหมครับที่นี่มีสนามเด็กเล่นแบบนี้ไหมเนี่ยแบบที่มันแปะอยู่อะมีใช่ไหมมีงั้นเดี๋ยวเราไปเล่นกันนะแล้วที่นี่นะครับเราจะได้กินขนมเฟรนช์ฟรายไปด้วยเล่นสนามเด็กเล่นไปด้วยทุกคนเราเจอสนามเด็กเล่นแล้วหูเป็นบ้านนะเป็นบ้านเป็นหลังแบบนี้ก็เล่นได้นะเป็นสนามเด็กเล่นของเด็กอนุบาล ใช่เดี๋ยวเราไปเล่นวิ่งไล่แปะมันโอเคเฮ้ยแต่ว่าแต่รถมันไม่จอดนะสิเฮ้ยรถมันไม่ได้พาเรามาสนามเด็กเล่นเหรอเขาจะไปตรง เฮ้ยรถคันนี้จะขับพาเราเข้าป่า บอสบอสบอสรถคันนี้มันพาเราไปนู่นแล้วว่ะ ช่วยด้วยครับทุกคน Help me Help me รถคันนี้ไม่ยอมจอดทุกคนนั่งลงนั่งลงตอนนี้รถมันยังไม่จอดนะครับเราต้องนั่งลงให้เรียบร้อยถ้ารถจอดอ่ะเราค่อยลุกครับมันจะอันตรายพี่เบสนั่งลงครับพี่เบส โอ้มีคนวิ่งตามเราด้วยบอสบอส
เฮ้ยเรา
บอสช่วยเราด้วย
เราโปยดีกว่าเราโปย
เฮ้ยถึงแล้วถึงแล้ว เฮ้ยเหมือนเขาจะจอดแล้วนะ
ตำรวจจับโจรกันลุงแบงค์
เฮ้ยเดี๋ยวถ้ารถจอดอ่ะเราไปเล่นตำรวจจับโจรกันไหม ตอนนี้นะครับรถจะจอดแล้วครับทุกคนตอนนี้ครับรถคันนี้จอดแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเราลงไปเล่นสนามเด็กเล่นกันไหมครับเดี๋ยวเราเราต้องถืออันนี้ไปด้วยครับคนละซองเผื่อว่าเจอน้องๆอ่ะที่น่ารักที่มาเป็นเพื่อนเราอ่ะเราก็แจกเลยนะอ่ะเอาไปครับคนละหนึ่งซอง เอาไปครับพี่เบสนี่
โอเคครับแต่ผมไม่โจรครับ
เฮ้ยพี่เบสไม่ได้ไม่ได้เอาไปไหนครับพี่เบสชอบเหรอถ้าชอบเราต้องไปซื้อที่เซเว่นเอาไปแบบนี้ไม่ได้โอเคไหมครับ
อ๋อ
ไปเดี๋ยวพี่เบสจะพาไปดูว่าสนามเด็กเล่นอยู่ตรงไหนครับบอสบอสมาบอสให้ใครดีแจกใครดี ไปแจกพี่ปื้มเลยใช่พี่ปื้มเหรอคนนี้ เอาขนมไหมครับเอาขนมไหมครับอ่าขอบคุณมากเลยครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับไปเราเจอใครอีกนี่พี่ปื้มได้ขนมยัง ได้ขนมยังไหนขอดูหน่อยโอ้อร่อยนะลองชิมเลยไหม ลองชิมเลยไหมอ่ะแกะเลยอือเป็นยังไงบ้างครับ อร่อยไหมครับ หวานไหมครับอร่อยโอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาถึงสนามเด็กเล่นแล้วที่นี่นะครับเป็นโรงเรียนของพี่เบสพี่เบสครับพาไปดูสนามเด็กเล่นหน่อยครับ
โอเคครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่น challenge ให้ทุกคนหา ขนมเฟรนช์ฟรายมอนสเตอร์ตาแฮปปี้สแน็ค
อ๋อพี่เบส อ๋อเราจะไปหาขนมในนู้นเหรอโอเคพี่เบสไปก่อนเลยพี่เบสเอาขนมไปซ่อนเลยปิดตาครับตอนนี้ปิดตาไว้ถ้าใครหาเจอเอาเงินไปเลยครับหนึ่งร้อยบาท บิงครับแอบดูพร้อมยังพี่เบส กี่ซองครับมีกี่ซอง สองซองอ่ะไปหาเลยครับไปหาเลยครับ ไปเลย โอเคครับน้องไบร์ทหลังนี้มีไหมครับลองดูซิมีขนมซ่อนอยู่หรือเปล่าเป็นขนมแฮปปี้สแน็คนะเป็นรูปเฟรนช์ฟรายมีไหมบอสอุ้ยบอสหัวกระแทก ไม่มีงั้นไปดูหลังนี้หลังนี้ อุ้ยนี่ไงเจอแล้วขนมกับน้ำใช่เปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่มันเป็นขนมเฟรนช์ฟรายสีเหลืองๆนะโอ้ยไปไปของเล่นพังเจอแล้วหนึ่งคนไหนขอดูหน่อยครับว่าใช่หรือเปล่าหูเจอแล้วนะครับหนึ่งซองเจอจากตรงไหนครับไหนไหนไปดูซิ
เอาไปเลยครับถ้าเจอ
เจอแล้วเหรอเจอเจอครบยังพี่เบส
ยังไม่ครบครับ
อ๋อ
ไปให้หน่อย
มันอยู่ตรงไหนครับมันอยู่ตรงไหนอ๋อมันวางอยู่ตรงนี้เหรอ นี่ทุก
ไปให้หน่อย
พี่เบสครับพี่เบส
โอ้ย
พี่เบสมีคำใบ้ไหมครับ
กำแพงที่มืด
โอ้อยู่ในที่มืด โอ้บอส
กำแพงที่มืด
บอสตรงนี้มันกดปุ่มได้เหรอ โอ
เฮ้ยทั้งมืดทั้งแคบด้วยครับเหลือเวลาอีกสิบนาที
้ โอ้อีกสิบนาทีจะหมดเวลาแล้วเร็วเราต้องเร่งมือแล้วเรามีมีคำใบ้ที่สองไหมครับพี่เบสคำใบ้ที่สองใบ้ว่าไงครับ
ถ้าคุณอยู่ละแวกนี้คุณอาจจะหาเจอ
อ๋อเราต้องมาหาแถวนี้
โอ้ยเจอแล้ว
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ยทุกคนเราเจอขนมเฟรนช์ฟรายอีกชิ้นหนึ่งนะครับ พี่ปื้มเจอคนเดียวเลยอะงูได้รางวัลไปเลยครับเอาขนมเฟรนช์ฟรายไปก่อนครับ
ว่ายังไม่ได้เลย
แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเราจะได้เงินรางวัลอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับ
หนูอยากเป็นคนแอบมาก
โอเคได้ได้พ่อแบงค์มีเกมใหม่เป็นเกมของพ่อแบงค์เองพ่อแบงค์จะให้น้องๆเนี่ยแอบอยู่ในบ้านคนละหลังแล้วพ่อแบงค์อ่ะจะเป็นหมาป่าจะมาเคาะบ้านแต่ละหลังทุกคนรู้จักหมาป่าไหมครับ โอเคถ้าพร้อมแล้วให้น้องๆแอบเข้าไปในบ้านเลยครับไปแอบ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 เข้าหลังไหนหลังไหนเร็วเร็วเร็วจะเข้าหลังไหน พ่อไม่ดูพ่อไม่ดูพ่อหลับตาอยู่ตอนนี้พ่อหลับตาอยู่ เร็วรีบเข้าบ้านเร็วบอสเข้าหลังไหนเร็วบอสเร็วเร็ว เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งศูนย์หมดเวลาและตอนนี้ครับหมาป่าเริ่มออกล่าแล้วครับหมาป่าจะเดินไปดูถ้าได้ยินเสียงอ่ะหมาป่าก็จะแบบจะเคาะประตูแล้วก็จะพังประตูเข้าไปแถวนี้มีเสียงอะไรไหมครับ หุยทุกคน หลังนี้นะครับหลังนี้เหมือนมีเสียงอะไรอยู่ เราเปิดกระจกดูดีกว่าหุย เปิดดูสิอ้าว ไม่มีใครเลยครับหลังนี้เราไปดูหลังต่อไปดีกว่าครับหุยเหมือนได้ยินเสียงหายใจนะเหมือนหลังนี้จะมีอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะเป็นสีเขียวๆแดงๆ เราเราต้องเข้าไปที่เคาะก่อน หุยตรงปล่องฟันเหรอตรงนี้มีปล่องไฟด้วยหูแต่ว่าปล่องไฟมันปิด เฮ้ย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 เจอแล้วเจอแล้วเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วโว้เจอแล้วเจอแล้วเฮ้ยเฮ้ยหนีหนีออกกระจกไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยหลังนี้ก็มีหลังนี้ก็มี โอ้ยเปิดก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูให้หน่อย ถ้าไม่เปิดข้าจะขู่คำราม ไปไหน หนีไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะทุกคนตอนนี้เรายังหาเด็กผู้หญิงไม่เจอเลยอะเด็กผู้หญิงมีอยู่สองคนน่ะไม่รู้ไปแอบที่ไหนหมดเลยบอสช่วยหาหน่อยสิน้องบิงน้องไบร์ทหายตัวไป
ทำไงเจอแล้ว
อยู่ตรงไหน อยู่ใต้นั้นเหรอ
ใช่แล้วพี่เบนอ่ะ
อ้าวมีเด็กอยู่ใต้นี่เหรอ อุ้ยอุ้ยโห อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ้าแล้วโดนจับแล้วหนึ่งคน โอเคเด็กๆตอนนี้โดนจับตัวหมดแล้วสนุกไหมครับ สนุกมากโอเคครับทุกคนและตอนนี้นะครับขนมเฟรนช์ฟรายตาแฮปปี้สแน็คเนี่ยเขามีโปรโมชั่นด้วยพี่เบส
โอ้
ซื้อคู่กับ Slurpee เนี่ยขนาดสิบหกออนซ์ถ้าเราซื้อสองอย่างเนี้ยคู่กันเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวพ่อแบงค์เปิดให้ดู
เฮ้ยนี่ขนาดซองละสิบบาทนะเนี่ย
นี่นี่เราซื้ออันนี้หนึ่งซองนะครับแล้วก็ซื้อน้ำนะครับเป็น Slurpee
น้ำกี่บาทอะ
น้ำอันนี้กี่บาทพ่อแบงค์จำไม่ได้แต่ถ้าซื้อคู่กันอ่ะมันจะได้ส่วนลดห้าบาท
โอ้ยอันนี้ก็สิบบาท
ใช่อ่ะกินเลยแล้วกินคู่กันชอบไหม กินคู่กันอ่ะมันชอบด้วยนะ อือหือ โหแล้วก็กินคู่กับ Slurpee เลยครับ
อืม อันนี้ก็ว่าอร่อยนะเดี๋ยวกินอย่างนี้
ชื่นใจเลยนะ ข้าวปั้นข้าวปั้นข้าวปั้นเอามั่งสิ ข้าวปั้นข้าวปั้นมันซื้อคู่กับอันนี้ก็ได้ พี่เบสมันได้ทั้งอันนี้ด้วยนะกั๊บเนี่ยเป็นแบบนี้ก็ซื้อคู่กันได้ อืม
โอ้ อร่อย
อร่อยไหมชอบไหม
กินด้วย
กินด้วยไหมอ่ะบอสบอสบอส
ทุกคนมันเหมือนเฮโลนะ
เราแบ่งกันกินได้โอ้ตอนนี้เด็กๆมารุมกินกันใหญ่เลยโอเคเด็กๆงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงไบด้วยนะบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคน